ได้อยู่ห้องใกล้พี่บอลเนี่ยดีจะตายไป <laughs> ไม่เลวเลยเนาะ
ไปคุณแม่เข้าห้องดีกว่า
พี่เสือเรียกหนูว่าอะไรนะ
นี่ใจเย็นก่อนพี่เสือเขาเรียกแกว่าแม่เฉยๆนี่ไม่ต้องอารมณ์เสียขนาดนี้เลย
นี่มะนาวเธอคิดว่าเธอจะเล่นละครไปได้อีกนานแค่ไหนหรอ ห้องฉันกับห้องพี่บอสเนี่ยมันอยู่ติดกัน เธอลองคิดดูดีๆนะ ว่าระหว่างเธอกับฉันเนี่ย เขาจะเลือกใคร
รับบทหนังมัน <laughs> พี่เสือ ไหนตอบหนูมาสิคะว่าระหว่างเมีย กับอีป้าที่ไหนไม่รู้อ่ะพี่บอสเขาจะเลือกใคร
เลือกมะนาวอยู่แล้วจ้ะเพราะว่ามะนาวอ่ะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายในบ้านนี้
นี่พี่เสือพี่เป็นพี่ชายพี่บอสนะพี่ต้องเข้าข้างหนูสิ
พี่เสือ บอกกฎข้อที่14ของบ้านเรามาสิคะ
ห้ามเสียงดังภายในบ้าน
พี่มะนาว นี่ ฉันแก่กว่าแกนะ
นี่ เสียงดังอะไรกัน
พี่บอสมะนาวมันตบหนูอ่ะ
มะนาว ขอโทษหยกเขาซะ
ที่รักเป็นลูกชายนะคะไปเข้าข้างอีป้าเนี่ยมันคงไม่เหมาะสมหรอกมั้งคะ
ป้างั้นเหรอ
เอ้าก็มันเป็นเมียน้อยของพ่อแล้วตอนเนี้ย มันก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เต็มตัวแล้วด้วย
เงียบ
โอ้ กฎข้อที่4ของบ้านเราก็คือ ต้องเคารพผู้ใหญ่เมื่อกี้ พี่เสียงดังใส่อีป้าเนี่ยขอโทษมันสิคะ
อีมะนาว พี่เสือ พาหยกเข้าห้อง
ไปคุณป้า
นี่ถามจริงนะเมื่อไหร่จะเลิกบ้าฮะ
มีพี่บอสหนูทำไปเพราะหนูหวังดีกับพี่ต่างหากเรื่องที่พี่ไปมีอะไรกับ อินนี่ มันผิดศีลธรรมนะรู้ปะ ถ้าเรื่องนี้หลุดออก
เน่ฉันถามแกจริงๆเหอะแกจะใช้วิธีสกปรกโสโครกแบบนี้กับฉันกับพี่บอสไปอีกนานแค่ไหนคะ
ฮัลโหล เน่แกควรต้องขอบคุณฉันด้วยซ้ำนะถ้าไม่มีฉันเนี่ยแกก็คงอยู่ใต้ซอกตีนคนไปตลอดชีวิตอะไม่มีวันได้มาเหยียบบ้านหลังนี้เลยด้วยซ้ำอะและแค่คิดนะมันก็เป็นไปไม่ได้เลยอีก
หยก พอเถอะ
ที่รักที่หนูพูดเนี่ย มันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
แม่ครับผมว่าอีมะนาวกำลังปั่นหัวเราสองคนอยู่นะครับ
แม่รู้ แม่เห็นแล้ว ก็ไม่คิดว่าอีซื่อบื้ออย่างนั้นอยู่ในบ้านก็มีประโยชน์ อยู่นานเข้ากับเจ้าเล่ห์เพทุบาย
ก็แค่ดูแลองค์กรเฉยๆดูมันทุกวันนี้สิไม่เห็นหัวเราสองคนเลยด้วยซ้ำอ่ะ
แม่ว่ามันไม่พอแค่นี้สิ มันคิดจะฮุบสมบัติตระกูลเราด้วย
<laughs> มันก็แค่แม่บ้านหน้าโง่มันจะทำอะไรเราสองคนได้ล่ะครับ
ลูกอย่าลืมสิ มันถือหุ้นบริษัทในมือ ก็ตอนแต่งงานพ่อแกโอนหุ้นให้พวกแกไม่ใช่เหรอ ตอนรักกันดี มันก็เป็นหุ้นของผัวเมีย แต่ตอนนี้ชีวิตของแกมันพังไปแล้ว
แม่จะบอกว่ามะนาวมันจะใช้หุ้นเป็นเครื่องมืองั้นนะครับ
ใจเย็นๆสิลูกรัก แม่มีทางออก พรุ่งนี้แม่จะเรียกประชุมบอร์ด และแม่จะให้บอร์ดหาทางบีบนางมะนาวโอนหุ้นให้ยก
พี่แอร์คะคุณเทนมาถึงแล้วนะคะเราอยู่ที่ห้องข้างบนค่ะ
เธอเป็นถึงผู้ช่วยพี่เลยนะทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย คิดว่ามันเหมาะสมหรอ
ทำไมอะคะไม่สวยเหรอคะพี่แอร์เนี่ยหนูไปสืบมานะคะคุณเทนนอกจากจะเป็นประธานแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็โสดด้วยนะคะ
นี่จะมาทำงานหรือจะมาหาแฟนกันแน่ฮะ แต่งตัวแบบนี้ไปคุยงานกับลูกค้าเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของทางบริษัทเสียหายได้เลยนะ รีบไปเปลี่ยนชุดไป แล้วรีบตามพี่ไปที่ห้องประชุมอย่าลืมเอาแฟ้มงานมาให้พี่ด้วย
ค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ชายฉันฝากเข้ามาทำงานที่นี่นะฉันไม่ทำหรอกเงินเดือนแค่20,000เอง
คุณแอร์ช่วงนี้คุณยุ่งมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยกว่าผมจะนัดคุณมาได้เนี่ย
คุณเทนคะ กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแอร์ครับ ไหนๆเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนี่ย คุณช่วยเอาราคาที่คุณจะไปประเมินรอบนี้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณเทนคะ ถ้าฉันเอาราคาให้คุณดูเนี่ย มันก็จะไม่แฟร์กับทางบริษัทอื่นเขานะคะ
ผมแค่ล้อเล่นนะ
คุณแอร์คะแต่ว่าราคาที่คุณเทนเขาเสนอมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับบริษัทอื่นมากเลยนะคะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย แล้วช่วยติดกระดุมเสื้อให้มันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
คุณแอร์ครับ ทำไมผมถึงไม่เคยเห็นผู้ช่วยคนนี้เลยล่ะครับ
เขาเป็นน้องสาวเพื่อนสนิทฉันนะคะตอนนี้ฉันก็เลยให้เขามาเป็นผู้ช่วยฉัน
ว้าว ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังอายุน้อยอีกด้วย
ขอบคุณนะคะคุณเทน จริงๆฉันแอบปลื้มคุณเทนมานานแล้วอะค่ะพอคุณชมฉันแล้วเนี่ยฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะยังไงเนี่ยฉันจะพยายามต่อไปเลยนะคะ
พยายามต่อไปนะครับ คุณแอร์ครับ เอาแบบนี้ได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ผมอยากจะ add ไลน์ผู้ช่วยของคุณหน่อยได้ไหมครับ ก็ปกติคุณยุ่งตลอดอะเพื่อในอนาคตมีโปรเจกต์เนี่ย ผมจะได้ติดต่อผ่านผู้ช่วยของคุณโดยตรงครับ
ได้เลยค่ะคุณเทนเดี๋ยวรบกวนคุณเทนสแกนได้เลยนะคะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าค่ะ ติดต่อผ่านฉันโดยตรงดีกว่า น่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า
ได้หมดเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เชิญครับ น้องคนสวยครับ น้องพอจะมีเพื่อนที่อายุน้อยเก่ง และก็สวยเหมือนน้องไหมครับ อ่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ พี่กำลังเปิดรับสมัครรองประธานโครงการอยู่ แต่ว่าพี่สัมภาษณ์เป็นร้อยคนแล้วอะ ยังไม่มีใครเก่งเท่าน้องเลย
ฉันเหรอคะ
งั้นเนี่ยพี่ขอถามมาได้ไหมครับ น้องได้เงินเดือนเท่าไหร่
คือว่า มันเป็นกฎของบริษัทนะคะฉันบอกไม่ได้จริงๆ
แต่ว่าตำแหน่งรองประธานโครงการเนี่ย พี่ให้เดือนละ50,000แค่รับผิดชอบโครงการอย่างเดียว ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ อยากร่วมงานกับพี่ไหม
ฉัน
คุณเทนคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันลงไปส่งค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับ ยังไงโปรเจกต์นี้เนี่ยผมรบกวนคุณแอร์เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมขอตัวกลับไปคำนวณก่อน
ได้ค่ะ กลับดีๆนะคะ
ครับ
คุณเทนคะ กลับบ้านดีๆนะคะ พี่แอร์หนูไม่เข้าใจทำไมพี่ไม่ให้หนู add ไลน์คุณเทนเขา
เธอไม่เห็นสายตาที่เขามองเธอหรอ ดูไม่ออกเลยไงว่าเขาคิดอะไรอยู่
หนูรู้แค่ว่าเขาชมหนู หนูเข้าใจนะคะว่าพี่แพทเนี่ยฝากให้หนูมาเรียนรู้งานกับพี่แต่ที่หนูไม่เข้าใจคือทำไมพี่ต้องคอยห้ามหนูตลอดเลยอะ
ก็ที่พี่ห้ามเนี่ยเพราะเห็นว่าเรายังเด็กอยู่ประสบการณ์เราก็ยังน้อย เอาไว้ถ้าวันหนึ่งเราโตขึ้นแล้วอะเราจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยพี่พยายามปกป้องเราอยู่ ทำไมแกมาเร็วจังวะ
มาเร็วบ้าเลยล่ะแกมาสาย
โทษทีแกฉันติดธุระนิดหน่อยอ่ะ เอางี้ อยากกินอะไรเดี๋ยวสั่งเลยฉันเลี้ยง
ไม่ต้องเลยฉันสั่งไปหมดแล้ว แอร์ คือที่ฉันนัดแกออกมาเพราะฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย
อืม
แกเคยสัญญากับฉัน ว่าจะรับนัตตี้เข้าทำงานโอเคแกทำตามสัญญา แต่ทำไมแกใช้น้องสาวฉันหนักจังวะ
ทำไม น้องแกมาฟ้องอะไรแกเหรอ
ฟ้องดิ
พี่แพท
มานู่นละ เฮ้ย ซื้อกระเป๋ามาใหม่เหรอทำไมซื้อมาแพงจังวะ
โอ้ยพี่แพทเงินเดือนแค่20,000จะมีปัญญาซื้อกระเป๋าแบบนี้ได้ยังไงอะใบนี้เนี่ยหนูใช้เงินเก็บซื้อมาเลยนะเพราะกลัวว่าถ้าออกไปคุยงานกับคุณแอร์แล้วเนี่ยเกิดไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเดี๋ยวคุณแอร์เขาจะขายหน้าเอาอะค่ะ
แอร์ คือเราสองคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานานนะเว้ย คือนัตตี้มาเล่าให้ฉันฟัง ว่าบริษัทอื่นนะให้เงินเดือนนัตตี้สูงกว่าบริษัทแกอีกอะ แต่ว่า ฉันก็ไม่อยากให้นัตตี้ไปทำงานบริษัทอื่นไง แกช่วยเพิ่มเงินเดือนให้นัตตี้หน่อยได้ปะวะ
คือมันเป็นอย่างนี้นะแก การจะเพิ่มเงินเดือนให้กับพนักงานเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของ HR เขา แล้วเขาก็จะประเมินจากความสามารถของพนักงานแต่ละคน เรื่องนี้ฉันช่วยอะไรแกไม่ได้จริงๆว่ะ ส่วนนัตตี้ ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูทำงานกับพี่แล้วมีความอึดอัดไม่สบายใจ แล้วถ้ามีที่ไหนที่มันดีกว่านี้อ่ะ หนูไปได้เลยนะ พี่เข้าใจพี่ไม่ว่าอะไรหรอก แกอยู่คุยกับน้องแกไปก่อนเถอะฉันมีธุระต่อ ไว้เจอกัน
พี่แพท ดูมันทำสิ คุณเทนคะเมื่อไหร่ฉันจะได้ย้ายไปบริษัทคุณล่ะคะฉันเบื่อที่นี่เต็มทนแล้วว่า
นี่ คุณก็มาได้ตลอดเลยนะ แต่ถ้าหากว่าคุณ ขโมยข้อมูลของบริษัทของคุณแอร์